สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้ก็มาดูแกงพะแนงไก่ค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะใส่มะเขือนี่ค่ะ แล้วก็ พริกแกงพะแนงเกลือครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ กะทิแล้วก็พริกสดนะคะ ใบมะกรูด ไก่ค่ะเอามาดูกันเลยค่ะช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะเอามาดูนะคะแล้วก็ใช้หัวกะทิตั้งไฟแล้วก็นำพริกแกงพะแนงลงไปผัดค่ะ ผัดให้ขึ้นมันค่ะ ขอกะทิอีกด้วยค่ะ น้ำล้างกะทิน้ำล้างกล่องด้วยนะคะ ต้องใส่น้ำล้างกล่องด้วยนะคะประหยัด นี่ค่ะ เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปผัดเลยค่ะ FC ค่ะ ใส่ไก่ลงไปผัด แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปอีกค่ะ นี่ค่ะ แกงพะแนงไก่นะคะวันนี้ค่ะ ผัดให้ไก่สุก นะคะนี่ค่ะ ผัดให้ไก่สุก ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะกุมพันใส่ น้ำตาลทรายลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะค่ะใส่เกลือ ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ผงชูรสด้วยค่ะ ผงชูรส ใส่ผงชูรสลงไปด้วยค่ะ ผสมคลุกเคล้ากันนี่ค่ะ เคี่ยว ให้ไก่สุกค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยเลยค่ะ ให้หอมๆค่ะ ใส่มะเขือลงไปผัดเลยค่ะปึ๊บนี่ค่ะ ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ก็จะใส่น้ำกะทิ เพิ่มนะคะ โอ้น่าทานมากเลยค่ะ น้ำล้างกะทิมายังคะ ใส่น้ำ ล้างกล่องกะทิด้วยค่ะ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปอีกปึ๊บ ใช้2กล่องพอค่ะ เราจะใช้กะทิ2กล่อง ปึ๊บ เพิ่มน้ำอีกค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ โอ้หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ใส่พริกสดลงไปเลยค่ะเพิ่มสีสัน เพิ่มน้ำลงไปอีกค่ะปึ๊บ นี่ค่ะโอ้โห พะแนงไก่สีสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะเดี๋ยวคุณมันจะปิดหม้อไว้ก่อนนะคะ ปิดหม้อไว้ก่อน ฟ้าปิดหม้อไว้ก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้มะเขือเรา สวยนะคะ โอ้โหดูค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ แกงพะแนงไก่ครูอำพันธ์ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ว้าว แกงพะแนงไก่ ใส่มะเขือเปราะใส่ มะเขือพวงค่ะ FC ค่ะโอ้โห สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะป้าดค่ะพี่น้องเบิ้ง สุดๆเลยค่ะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะแซ่บๆน้ำกันเลยค่ะเด้อนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันนี่ค่ะ แกงพะแนงไก่คมพันค่ะ สวยเลิศเลยค่ะเดี๋ยวคมพันตักรีวิวให้ FC ดูนะคะ สุกแล้วค่ะนี่ค่ะสุกแล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปึ๊บ หอม หอมมากเลยค่ะ FC ค่ะ สุดยอดเลยค่ะแกงพะแนงไก่ คุมพัน สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันตุลากันค่ะหอมหอมค่ะ เดี๋ยวคุมพันตักใส่จานให้ดูนะคะตักใส่ถ้วยให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ FC ค่ะ แกงพะแนงไก่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันตุลากันค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะเลิศรสเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แซ่บแซ่บด้วยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ แกงพะแนงไก่ค่ะใส่มะเขือเปราะใส่มะเขือพวงอร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ